โชว์ความหล่อจริงๆเลย โชว์จริงๆ โชว์สาว นี่ก็สาว อ่า อีกตัวไม่อยู่แล้ว อีกตัวไป กกไข่ละอืม อืม โชว์จริงๆเลย เราได้เห็นสัตว์เลี้ยงอ่ะ เราก็มีความสุขนะครับผม คือบางทีเราเบื่อ เจอกับปัญหาอะไรหลายๆอย่าง เจอกับสิ่งที่อะไรมารุมเร้าเนาะ แต่เมื่อเราได้เห็นสัตว์เลี้ยงเนี่ย เราได้เจอ อะไรหลายๆอย่าง มันก็มีความสุขนะครับผม อันนี้ก็เลี้ยง เลี้ยงเพื่อความสวยงามนะ ไม่ได้มาเน้นอะไร เพราะว่า ทุกชีวิตก็รักตัวกลัวตายเนาะ ต้องบอกว่าอย่างนี้ ฉะนั้นแล้ว เอ่อ เราก็ยังรักตัวเราเลย ขนาดยุงกัดเราก็ยังโต๊บเลยแม้เราเจ็บ เรารักตัวเรานะครับผม งั้นแล้วสัตว์เลี้ยงเขาก็รัก รักตัวเขาเช่นเดียวกันเนาะ ไม่มีสัตว์ตัวไหนที่วิ่งมาให้เราฆ่าหรอกใช่ไหม เออ ทำนองนั้นแหละ แต่สิ่งที่ผม ชื่นชมสัตว์ก็คือแบบ ใครจะว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ช่างนะ แต่ผมว่าสัตว์เนี่ย ผมว่าเขาอยู่เหนือกว่าเราได้อีกด้วยซ้ำ เพราะอะไรเขาให้ความเบิกบาน ให้ความสุขกับเรา ให้ ไม่เห็นว่าเขาจะมาทำเดือดร้อนให้เราต้องอะไรเลยนะครับผม ไม่ได้คิดว่าเป็นภาระ เขาอยู่สวนเนี่ย เขาก็ดูแลกินใบไม้ใบหญ้า กินนู่นกินนี่ ก็ทำให้สวนของเราไม่รก นะครับผม นี่คือธรรมชาติของการบำบัดนะครับผม นะครับ หญ้าเยอะๆเนี่ย เลี้ยงห่านก็กิน ก็บำบัด ไม่ให้เราได้เจอกับ อ่า อ่า สัตว์เลื้อยคลานอะไรอย่างนี้ ไก่ก็เหมือนกัน ไก่งวงเนี่ย เขาก็นะครับผม เขาก็กินหญ้ากินอะไร เขาก็ดูแลเรานะครับผม ประมาณนี้ สิ่งที่มาให้ดูเนี่ย คือมันเป็นพลังงานบวกเนาะ มันเป็นพลังงานที่ เดี๋ยวนี้เขาคุยกันว่ามิติที่ห้าเนาะ ประมาณนี้ คือมันเป็นพลังงานที่มัน มันมีความเบิกบาน มันมีความสุข มันทำให้เราได้ผ่อนคลายนะผม ผมคิดว่าใครหลายๆท่านนะผมที่ว่า ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงสุนัขเลี้ยงน้องแมว หรือว่าเลี้ยงนกเลี้ยงอะไรก็ช่างเนาะ เราก็เลี้ยงด้วยความรักใช่ไหม เลี้ยงด้วยความรัก อ่า เมื่อเราเลี้ยงด้วยความรัก เขาก็ให้ความเบิกบานกับเรา ให้สิ่งดีๆกับเรา นะครับผม ประมาณนี้ เออ นะครับผม นี่ สวยงามไปน้อง แจ๊คผมก็พูดอย่างนี้พูดสมาปีนะ อยากจะพูดอะไรก็พูดเนาะ <laughs> สวยงาม นี่ อีกตัวไม่อยู่ อีกตัวไปกกไข่แล้วนะครับผม นี่สวยงาม โชว์ โชว์ความหล่อ โชว์ความสวย ผม เบิกบานนะ ผมมีความรู้สึก เขาเป็นตระกูลเดียวกับนกยูง ผมก็เลยชอบ คือเขาแผ่ตลอดเงี้ย แผ่ แผ่นาน นะครับผม ผมก็เคยไปเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่เหมือนกัน ก็ไปเจอนกยูงแบบ แผ่ปีกโชว์เลย ไปถึงปั๊บเขาก็โชว์ โชว์ แผ่ปีกโชว์เลย เขาไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรนะ เขาก็ เราไม่ทำอะไรเขา อยู่ๆเราก็เห็นเขาแผ่ปีกแล้ว ก็เลยไปจับเขา ไปจับเขาก็ให้จับ เขาก็กอด แต่เขาแบบมีความอาย คือไม่ให้เห็นหน้า ต้องไปดูคลิปอ่าที่ผมทำคลิปเรื่องของการท่องเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่ ต้องไปดูคลิปนั้น คือเขาไปกอดไปจับอะไรได้เลย คือก็ไม่หุบก็ไม่หุบปีกอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ว่าจะไม่ให้เห็นหน้า จะเอาแบบแผ่ปีกเอาปีกโชว์ก้นโชว์แล้วก็หันแบบอันนี้ประมาณเนี้ยเออ คือแบบอายม้วนอายไงก็ไม่รู้ <laughs> น่ารักดี นี่ก็เป็นตระกูลเดียวกับนกยูงเนาะเราก็เลี้ยงเพื่อความสวยงาม ผมคิดว่าใครดูคลิปนี้จะมีแต่ สิ่งที่ดีมีแต่พลังงานบวก มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาแล้วก็ปลดล็อกกับอะไรอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราคิดสมถะคิดต่างๆนานานะผม แต่ทุกอย่างทุกสิ่งก็คืออยู่ที่สภาวะจิตของเราอยู่ที่จิตใจของเราว่า เราจะเบิกบานไปในทิศทางไหน เราจะมีความสุขอย่างไร อยู่กับปัจจุบันและทำปัจจุบันให้มีความสุขนะครับผม อนาคตก็จะสุขเอง ขอท่านจงมีแต่ความสุขนะครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนด้วยภาพสวยๆงามๆของไก่งวง <laughs> สัตว์เลี้ยงแสนน่ารัก นี่ถ้าน้องห่านอยู่ก็เกี้ยวเก้าเกี้ยวเก้าเลยนะครับผมประมาณนี้ อ่า โอเค มีความสุขทุกท่านครับ ธรรมชาติจะรักษาเยียวยา ธรรมชาติบำบัด ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบพระคุณครับ